โอเคครับทุกคนก็อยู่กับปาร์คนะครับในรายการปาร์คจะรีวิวทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับก็หนังพี่นาค3วันนี้จะมารีวิวกันนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงไมโครโฟนห่างตัว ใกล้ๆหน่อย นี่ใกล้สุดละ หรือว่ามานี้ดิ มานี้ก็ได้ วางใหม่เคลียร์ไมโครโฟนโอเค ก็ไปดูมาแล้วนะครับหนังพี่นาค3ก็พูดถึงตัวเนื้อเรื่องก่อนนะครับคือเนื้อเรื่องก็ ไม่ได้ต่างอะไรกับภาค1และ2มากนะครับภาค1คือห้ามบวช ใช่ไหมพอรู้ว่าห้ามบวชปุ๊บก็ต้องไปแก้คำสาป ก็แก้ได้สุดท้ายก็ได้บวช ภาคที่2ก็ห้ามศึกนะครับแต่ก็2คนก็หนีศึก คราวนี้ก็ต้องมาแก้คำสาปกันใหม่อีกว่า ฉันจะแก้คำสาปยังไง ก็แก้คำสาปได้นะครับผม ภาค3ก็เหมือนกัน ขโมยของ ว่าเอาตาย ก็ตามหา การแก้คำสาปเหมือนเดิมครับแล้วก็บวชก็ภาค2จะไม่มีการ บวชอะไรภาค2ก็จะไปเน้นกับทางดาราเกาหลี คือบวชแต่ภาคนี้คือไปเน้นกับ ออสบวชนะครับก็มีความคล้ายกับภาค1ภาค2อยู่แล้วก็ไปบวชแต่ภาคนี้ดี คือในเรื่องสนุก ขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มากเท่าไหร่เนาะตัวบทดีครับตัวบทก็เหมือนเดิมมันดีเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนอะ เหมือนเดิม แก้คำสาป วนอยู่เงี้ยครับไม่รู้ภาค4จะมีหรือเปล่านะ ไม่รู้ภาค4มึงจะวนแก้คำสาปอยู่อย่างนี้หรือเปล่าด้วยโอเคครับส่วนตัวของเนื้อเรื่อง นะครับผม เมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรไปนะ บทเลยเนื้อเรื่องอ่ะช่างแม่งเถอะตัวบทของละครนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังสนุกแต่ต่างคนต่าง เหมือนเดิมจริงๆครับทำ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เต็มที่ครับเหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยนเลยตัวละครเก่าๆที่มาเล่นตั้งแต่ภาค1ภาค2นี่ก็ยังอยู่นะครับยกเว้น ที่เป็นพระคนที่เป็นพระโหน่ง ก็ไม่ได้มาด้วยนะครับก็จะมี ยูทูบเบอร์ดังนะครับคิวเทโอป้านะครับผม มาแสดงด้วยซึ่งเขาเล่นได้ดีมากนะครับบอกเลยเขาเล่นได้ดีมากจริงๆชอบตรงนี้มากเลยเขาเล่นดีจริงๆเล่นสมจริงสมจังมากแบบไอ้เหี้ยเล่นดีจริงๆนะ ยอมรับว่าเล่นดีจริงๆบทไม่ค่อยมีอะไรมากครับเขาว่าเขา ดีทุกคนอ่ะยอมรับว่าเล่นดีทุกคนจริงๆเนาะ ส่วนเรื่องของตัว ผีตัวใหม่นาคคำ ก็ การพูดถึงนาคคำจริงๆก็สงสารเขาเหมือนกันเนาะกว่าจะได้พูดหลายประโยคนี่ก็แบบ เกือบจบอะ หนังเกือบจบอะ คือไคลแม็กซ์อะเกือบไคลแม็กซ์อะอีกนิดนึงไคลแม็กซ์ละ พูดอยู่ไม่กี่คำครับ คือเป็นตัวละครที่ รู้สึกจะพูดน้อยเหลือเกินนะแทบจะไม่ค่อยพูดอยู่ไม่กี่คำครับ พูดน้อย โผล่บางทีก็แบบ เรียกว่าไงเดี๋ยวโผล่มาทีก็แบบพูดอยู่แค่ประโยคไม่กี่ประโยค แบบว่ามึงตายอยู่แค่เนี้ยมึงใครขโมยของกูกูเอาตายอยู่แค่เนี้ยคือมันอยู่อย่างเงี้ยครับมันไปอย่างเงี้ยเรื่อย
จะจบเรื่องอยู่แล้วผมยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย
ๆมันวนอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่แบบ คือสงสารคนเล่นเป็นผีเหมือนกันนะ พูดอยู่ไม่กี่คำครับตอนจบได้พูดเยอะหน่อย เนาะตอนจบได้พูดเยอะหน่อย ส่วนเรื่องของ ตัว เนื้อเรื่อง เอาจริงๆนะตัวเรื่องการดำเนินเรื่องทุกอย่างนะครับคือออกไปแนวแฟนตาซีซะมากกว่าที่จะเป็นหนังผีจ๋าไปเลย ภาคหนึ่งก็จะเป็นผีก็จะมีความน่ากลัวอยู่ ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่ใช่ไหมยังมีความน่ากลัว ภาค2ก็ยังคงความน่ากลัวอยู่ได้แต่ภาค3รู้สึก มันจะออกไปแนวทางแบบแฟนตาซีเว้ยมีพญานาคเว้ยมีพญานาคมีสิ่งลี้ลับ ของคำว่าพญามีสิ่งลี้ลับของพญานาคมาคือเป็นความเชื่อของพญานาคเนาะเพราะว่า ถ้าเป็นหนังนาคเนี่ยก็คือนาคก็คือพญานาคถูกไหมเขาก็จะเป็นเล่นทางนู้น เลยคือพญานาคความเชื่อของเมืองใต้บาดาลเนาะก็คือพญานาคการบวชการ อะไรเนี่ยมาหมดเลยครับคือมีการใช้ CG ที่คุ้มค่ามากครับภาคนี้ถือว่าภาคนี้คุ้มค่านะ CG สวยมากครับภาคนี้ผมพูดเลย CG สวยมาก CG สวยจริงๆครับผมภาคนี้ CG สวยมากเลย ชอบอ่ะชอบ CG ใครที่ไม่เคยดูใครที่ชอบภาค1ภาค2ก็อาจจะชอบภาคนี้แต่ใครที่ไม่ชอบภาคใครชอบภาค1ไม่ค่อยชอบภาค2อาจจะไม่ค่อยชอบภาคนี้ เพราะมันไม่น่ากลัวครับผมพูดจริงๆมันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มันออกแนวแฟนตาซีซะมากกว่าด้วยซ้ำเนาะ หรือใครที่ไม่เคยดูเลยแล้วมาดูภาคนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้ครับเพราะมัน นี่หนังผีเหี้ยแล้วแฟนตาซีชิบหาย คือมันออกแฟนตาซีอะครับมันไม่ได้มีความคงความน่ากลัวมากอะครับจริงๆ มันออกไปแนวแบบ แฟนตาซีเลยอะ จะ คือเรียกว่าไงเดีย จะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัว แต่มันไปชูจะน่ากลัวไม่น่ากลัว แหมจะตลกก็ตลกไปเลย จะแบบใส่ CG ก็ใส่มาก็บอกว่า CG อะ work ภาคนี้เพราะว่า CG work นะสวยมาก CG สวยมาก ส่วนเรื่องของ ผมพูดตรงๆว่าภาคเนี้ยบท เฮฮาตลกขบขันเนี่ย เยอะครับเยอะกว่าภาคปกติเยอะกว่าภาค1ภาค2มากเยอะมากใส่มาเยอะมากจนทำให้หนังไม่มีความน่ากลัวมาก มันจริงๆมันถามว่ามันเป็น drop ความน่ากลัวไหมมันก็มีส่วนอยู่หน่อยหนึ่งเป็น drop มันลงมาซึ่งเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วผีมันก็ไม่น่ากลัวอยู่แล้วภาคนี้แต่ผมยอมรับว่า makeup ผีดีมากนะภาคนี้ คือแบบเขาเรียกว่าไงดีอะไอ้แค่ ตลกเกินปริมาณ ทำให้หนัง หนังเรื่องนี้มัน drop ความน่ากลัวลงมา
มึงจะเอาฮาถึงไหน
ประมาณหลายเปอร์หลายขุมเลยหายไปเลยอ่ะ คือความน่ากลัวหายไปเลยจริงๆ หรือว่ามึงสองคนชินกับผีไปแล้ว มันก็เลยแบบเฮ้ยฉันชินกับผีแล้ว ฉันก็เลยไม่กลัวฉันก็เลยเล่นตลกได้คือมัน ยังไงดีอะ คือมันจะไม่เอาสักทางไงมันจะไปน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวมันจะตลกก็ไม่ตลกสุด คือมันก็จะไม่สุดเว้ย แต่หนังผมว่าภาคนี้ดีตรงที่แบบมัน สะท้อนถึงความผูกพันสะท้อนถึงความว่าเพื่อนความช่วยเหลือเป็นทีม ได้ดีมาก ผมชอบตรงนี้จริงๆชอบมากตรงนี้ชอบมากเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูภาค1ภาค2นะครับไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะดูภาค3ไม่รู้เรื่องนะครับผมบอกก่อนเลย ก็บทของละครนะครับตอนสุดท้ายมีปูไปภาค4แล้วด้วยนะครับปาร์คว่าที่เขาไปถ่ายทำตอนที่แถวๆแม่น้ำโขงนั่นจะเป็นหนองคายเนาะ บั้งไฟพญานาคอยู่หนองคายปะน่าจะใช่นะ น่าจะเป็นที่นั่นซึ่งบทมีการปูไปภาค4ด้วยนะครับก็ ลองไปดูกันว่าคำว่าภาค4เนี่ยมันจะเป็นยังไง เนาะแฟรนไชส์นี้ยาวๆครับผมยาวมากๆลองไปดูกันเนาะก็ ใครที่แบบ กลัวผีไม่กล้าไปไปเถอะครับไม่น่ากลัวแล้วครับคุณไม่ต้องปิดตาดูด้วย คุณไปเถอะครับไปดูเถอะครับมันไม่น่ากลัวครับภาคนี้ผมบอกเลยผมยังนั่งดูหนังผีผมยังไม่มีฉากสะดุ้งไม่มีฉาก jump scare ด้วยซ้ำ ผมดูแล้วผมยังสนุกเลยยังดูแบบ ผีหนอผี แบบ ไปดูเถอะครับไม่เหมือนภาค1ภาค2หรอกครับต่างกันครับ แต่บทเนื้อเรื่องออกไปแนวเดียวกันครับไม่มีอะไรเลย ไปดูเถอะครับไม่ต่างกันถ้าคุณดูเรื่องดูภาค1ภาค2คุณจะเดาในเรื่องภาค3ได้ ถ้าผมพูดอย่างนี้นะมันไปแนวมันไป work เดียวกัน ไปดูครับ เชื่อผมเนาะ ผมไม่พูดอะไรมากแล้วใครชอบคลิปนี้ครับ Subscribe ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และกด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ